สูตรน้ำจิ้มหมูกระทะที่เป็นยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งก็ต้องยกให้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆวันนี้จะชวนมาทำน้ำจิ้มหมูกระทะสูตรโคราชกันค่ะ บอกเลยว่าทำไม่ยากหรอยติดใจแน่นอนวัตถุดิบสำหรับทำน้ำจิ้มหมูกระทะสูตรโคราชก็พร้อมแล้วไปตั้งกระทะกันเลย
ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปทั้งหมด สี่สิบ กรัม เลือกใส่น้ำจิ้มไก่ยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองสี่ช้อนโต๊ะ กระเทียมบดสองช้อนโต๊ะ พริกจินดาแดงบดสองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวคั้นสดหนึ่งลูก ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อนชาจากนั้นก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความเหนียวข้นที่ต้องการเลยค่ะ รสชาติของน้ำจิ้มก็จะมีความเปรี้ยวเผ็ดหวานแบบสามรสแต่สูตรไม่ตายตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเพิ่มได้ เลือกปรุงรสเผ็ดเปรี้ยวหวานตามชอบได้เลยค่ะ น้ำจิ้มเหนียวข้นดีแล้วก็ตามด้วยงาข้าวคั่วลงไป งาข้าวนี่ก็ต้องเอาไปคั่วให้หอมก่อนนะคะ ใส่งาลงไปแล้วก็ตามด้วยผักชีลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ใครที่ชอบน้ำจิ้มแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานแบบสามรสนี่ต้องจัดน้ำจิ้มสูตรนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าหรอยติดใจแน่นอน และน้ำจิ้มสูตรนี้ก็เอาไปกินกับพวกลูกชิ้นทอดหรือว่าลูกชิ้นนึ่งก็หรอยเข้ากันมากๆค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นคอรักหมูกระทะ เพื่อนๆคนไหนมีสูตรน้ำจิ้มหมูกระทะร่อยๆก็สามารถแนะนำแอนกันมาได้เลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองสูตรนี้แอนแนะนำเลยค่ะ บอกเลยว่าหรอยติดใจลืมอ้วนไปเลยค่ะ